มาดูข้อดีข้อเสียนักมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกของรายการมวยไทยเจ็ดสี นักมวยมุมแดงพรเสน่ห์ ส.ภูมิพัฒน์ เสียเปรียบรูปร่างสั้นกว่าเล็กกว่า เป็นมวยเข่า พรเสน่ห์เคยแพ้แบบขาดลอยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แต่ว่าช่วงหลังฟอร์มสดขึ้นมาชนะสองไฟติดต่อกัน ส่วนน้ำเงินคัมแบ็กทีเคยุทธนา มวยสูงยาวได้เปรียบรูปร่างได้ใหญ่ได้ลอย มวยเคยชนะมาที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแบบขาดลอย เป็นมวยซ้ายฝีมือดี แต่ช่วงหลังฟอร์มการชกไม่ดี แพ้สามไฟติดต่อกัน มวยคู่นี้ก็มีแฟนมวยคอมเมนต์เข้ามาในเพจว่า คู่เอกมวยช่องเจ็ดหาไม่ได้แล้วหรือ ถึงได้มาเป็นคู่นี้ ก็มีอีกคอมเมนต์ตอบไปว่า ก็ถือว่าทางโปรโมเตอร์เขาได้ให้โอกาสนักมวยได้ขึ้นชก นักมวยจะได้มีรายได้ดูแลครอบครัว ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคอมเมนต์ที่พูดคุยกันเข้ามา ไม่มีผิดถูก สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ แต่ขอให้พูดแบบสุภาพชนไม่รุนแรง ไม่พูดให้ร้ายใครหรือไม่พูดให้คนอื่นได้รับความเสียหาย พูดอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ มาพูดถึงมวยคู่เอกในรายการสำหรับมวยคู่นี้เคยชกกันมาหนึ่งไฟท์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้ เมื่อวันที่สองเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นทางด้านของคัมแบ็กที่เอาชนะพรเสน่ห์มาได้แบบขาดลอย ไฟต์นี้ทีมงานเกียรติเพชรได้จัดให้ทั้งคู่ได้เจอกันใหม่อีกครั้ง กระดูกมวยดีทั้งคู่สำหรับคู่นี้ เรทไม้แรกวันพฤหัสบดีเปิดที่ใครต่อรอง ต้นต้นคัมแบ็กน่าจะนำออกไปก่อน ท้ายๆเข่าของพรเสน่ห์จะทำได้ดีกว่า แต่ต้องดูว่าพรเสน่ห์ซ้อมมาดีหรือไม่ดี ส่วนใหญ่พรเสน่ห์แพ้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แพ้เพราะหมดแรง การเตรียมตัวฟิตซ้อมไม่เต็มที่ พรเสน่ห์เป็นนักมวย แต่ชอบกีฬาชนไก่เป็นพิเศษ เป็นนักมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราช วัย ยี่สิบห้า ปี เป็นนักมวยรุ่นพี่ ซ้อมอยู่ค่ายมวยส.ภูมิพัฒน์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พรเสน่ห์ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแพ้มากกว่าชนะ ส่วนคู่ชกมุมน้ำเงิน คัมแบ็กทีเคยุทธนา เป็นนักมวยจากจังหวัดนครราชสีมา วัย ยี่สิบสอง ปีเป็นนักมวยรุ่นน้องอายุห่างกัน สาม ปี ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเคยุทธนา จังหวัดนครราชสีมา เป็นมวยที่รูปร่างสูงยาว เป็นมวยฝีมือดีหลักเหลี่ยมดี เข่าในแข็งแกร่งแต่ฟอร์มการชกหลังๆไม่ค่อยดี คู่นี้เคยชกกันมาเมื่อกลางปีที่แล้วเป็นทางด้านของคัมแบ็กที่เอาชนะพรเสน่ห์มาแบบขาดลอย พูดตามความเป็นจริงฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ พรเสน่ห์ชกที่ช่องเจ็ดสีแพ้มากกว่าชนะ ส่วนใหญ่พรเสน่ห์จะไปเก่งที่ต่างจังหวัด ประเภทมวยรายการใหญ่สัญจร พรเสน่ห์จะชนะ แต่ถ้ามาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีส่วนใหญ่จะแพ้ คัมแบ็กเคยชนะมาแต่ปัจจุบันฟอร์มการชกก็ลุ่มๆดอนๆ ส่วนหนึ่งที่คัมแบ็กแพ้มาจากคัมแบ็กเวทเก่งของเขาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ สามไฟที่ชกแพ้มา จะชกเวทใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ แล้วก็จะเจอมวยตัวแข็งๆซึ่งหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ไม่ใช่เวทของคัมแบ็ก จึงทำให้แพ้ทั้งสามไฟ ไฟนี้ต้องบีบน้ำหนักลงมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ ซึ่งเป็นเวทเก่งของคัมแบ็ก มาดูที่รูปร่างพรเสน่ห์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร คัมแบ็กสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ลอยกว่าใหญ่กว่ายาวกว่าถึงห้าเซนติเมตร รูปร่างคัมแบ็กได้เปรียบช่วงชกชัดเจน มุมแดงพรเสน่ห์เป็นมวยขวา น้ำเงินคัมแบ็กเป็นมวยซ้าย ทางมวยซ้ายของคัมแบ็กได้เปรียบ คัมแบ็กเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมืออาวุธหนักแรง ประเภทเตะซ้ายแรงศอกสับศอกสวนรุนแรง พรเสน่ห์เป็นมวยเข่าใน เข่าเหนียว ฉายาขุนเข่าตังเม ต้นต้นทางมวยเสียเปรียบคู่ชกคัมแบ็ก เพราะว่าพรเสน่ห์ต้องเดินเข้าหา เดินรับแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายของคัมแบ็ก ไฟนี้ต้องสวมบทเป็นลงทุนเดินเข้าหา เดินเบียดบทให้คัมแบ็กยุบเหี่ยวให้ได้ เพื่อจับในตีเข่าเล่นในเกมที่ตัวเองถนัด ซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายอาจเจอหมัดสวนศอกสวน เจอแข้งซ้ายของคัมแบ็กกระเด็นกระดอน เหมือนไฟที่แพ้มาก็ได้ แต่ข้อดีของพรเสน่ห์ ช่วงหลังๆฟอร์มการชกก็เริ่มดีขึ้น ก็มีโอกาสชนะได้เหมือนกัน ข้อเสียของพรเสน่ห์ ฝีมือความเป็นมวยทางมวยเป็นรอง ต้องเป็นนักลงทุนเดินเปิดเกมเดินรับแข้ง รับศอกก่อน ต้นๆดูว่าเสียเปรียบคัมแบ็กชัดเจน แต่ข้อเสียของคัมแบ็กคือ สภาพร่างกายคัมแบ็กช่วงนี้ต้องสืบดูว่า ซ้อมมาดีหรือไม่ดี ถ้าซ้อมมาดีไฟนี้มีโอกาสชนะสูงมาก เพราะเวทนี้เป็นเวทเก่งของคัมแบ็ก ข้อดีของมุมน้ำเงินคัมแบ็ก ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกมวยเคยชนะมา ได้เปรียบทางมวยซ้าย ฝีมือมวยความเป็นมวยดีกว่า สู้วงนอกได้เปรียบชัดเจน ข้อเสียของคัมแบ็กก็คือสภาพร่างกายมาดีหรือไม่ดี ถ้าซ้อมมาดีมีโอกาสชนะสูง คู่นี้เรทไม้แรกในวันพฤหัสบดี เปิดที่ใครต่อรอง คลิปที่แล้ววิเคราะห์ไปชอบที่พรเสน่ห์ คลิปนี้ได้ข้อมูลใหม่มาเพิ่มจึงขอเปลี่ยนมาชอบที่ คัมแบ็กทีเคยุทธนา ไฟนี้ชกในเวทเก่งของตัวเอง มวยเคยชนะมา ฝีมือมวยและทางมวยซ้ายดีกว่า อาวุธหลากหลายกว่า ไฟนี้จะเอาชนะย้ำแค้น พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้ สำหรับคู่เอกในรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ มาสรุปอีกครั้ง คู่ที่หนึ่งชอบไปที่เจาะเหล็ก ที เอ็น มวยไทย ได้ใหญ่ได้ลอยค่ายมวยกำลังฮิตฮอต ไฟนี้จะเอาชนะฟิลผ้าเบรกของแพ็ค คู่ที่สองชอบไปที่มนต์พระรามสิทธิเพชรฉลูกัณฑ์ ไอคิวมวยสมองมวยอาวุธเร็วกว่า จัดจ้านกว่าแข้งซ้ายคม ไฟนี้จะเอาชนะจิรวัฒน์สราชภูมิ ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีไว้ได้ คู่ที่สามชอบไปที่เพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน หนึ่ง สอง สาม หากไม่โดนนับน็อก สี่ ห้า เดินเบียดบทสู้ในได้ดีกว่า หน้าเสือดีกว่า คู่ต่อสู้เป็นมวยที่ฟอร์มการชกดีกว่าก็จริง แต่ใจไม่เต็มร้อย ไฟนี้เพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน จะเอาชนะ หยุดความร้อนแรงของมือปราบสิงห์มาวิน เพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ ไว้ได้ สามารถแจ้งเกิดกลับมาหายใจได้อีกครั้ง คู่ที่สี่คู่เอกในรายการ ชอบไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนา ไฟนี้ชกในเวทเก่งของตัวเอง มวยเคยชนะมา ฝีมือมวยและทางมวยซ้ายดีกว่า อาวุธหลากหลายกว่า ไฟนี้จะเอาชนะย้ำแค้น พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธง พร้อมเรทไม้แรก รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ